เชษฐ์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะก็ต้องบอกได้ว่าเมื่อเช้านี้คุณกรภัทรได้พูดถึงภาพใหญ่ของตลาด แล้วก็เรื่องราวของหุ้นเดือนมีนาคมกันเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณเอสค่ะ
ครับพี่ว่าสวัสดีพี่
พี่สงสัยนะคะเรื่องราวของหุ้น โอ อาร์
โอ อาร์ พี่สงสัยเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เอ๊ะในส่วนของโนมูระให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่เท่าไหร่คะ
โอ อาร์ เหรอพี่
เห็นออกมาแล้วเห็นออกมาแล้วพี่เห็นออกมาแล้ว
ยี่สิบเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ประมาณเนี้ยพี่ครับผม
สี่ ตายละหมายความหุ้น โอ อาร์ ที่ยืนตรงแถวบริเวณนี้สูงกว่าราคาพื้นฐานที่โนมูระให้ใช่ไหมฮะ
เอ่อของใช่สูงกว่าของเราจริงๆก็สูงกว่าของทั้งตลาดนะพี่มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่แค่โนมูระอย่างเดียว
ว้าย ตลาดให้สูงสุดเท่าไหร่คะ
นะครับ เดี๋ยวนะพี่มอนแป๊บนึงนะครับ
<laughs> พอดีพี่เห็นเห็นข้อมูลอยู่
เรามีเวลากันอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูก่อนพี่
อ่า โอ อาร์ กำลังกลับไปสู่พื้นฐานหรือเปล่า
อ๋อโออาร์ตอนนี้เดิมทีเนี่ยเขาให้กัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะครับแล้วก็พอหลัง ไอ พี โอ นิดนึงก็จะมีสองเจ้าที่ขยับกันขึ้นมายี่สิบเจ็ดแล้วก็มีสามสิบนะครับสามสิบเนี่ยเพิ่งออก paper วันนี้ ครับผม
อืม
อืมครับผมอันนี้เป็นเป็นของ consensus นะต้องบอกก่อนครับผมครับ
จ้ะ ยี่สิบสามกับยี่สิบเจ็ดเองใช่ไหม
เอ่อมียี่ก่อนหน้านี้มันอยู่แถวๆยี่สิบสามกันยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ
โล อ่าอ่า
แล้วก็มีคน up มายี่สิบเจ็ดช่วงปลายเดือนกุมภาแล้วก็ มีคน up มาสามสิบวันเนี้ยนะครับผมครับ
โอ้ยังยังโอเคใช่ไหมให้ราคาพื้นฐานที่สามสิบบาทสูงที่สุดในช่วงนี้
อืมแต่ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ให้ให้สูงขนาดนั้นครับอันนี้ก็เป็น top call ซึ่งปรับขึ้นมาวันนี้ครับผม
ค่ะค่ะ แล้วจะคิดใหม่ทบทวนใหม่ไหม
ครับ อะไรพี่
จะคิดใหม่ทบทวนใหม่ไหมราคา
ของของโนมูระเลยพี่
<laughs>
ของโนมูระก็เดี๋ยวก็ต้องรอน้อง analyst เขาดูนะครับผมว่าเขาเขามองไงบ้างแต่ว่าระยะสั้นเองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะอ่า
ก็ก็ขัดใจหนุนแหละสำหรับ โอ อาร์ นะครับเพราะว่ามันก็รับเรื่อง
ค่ะ
Index Fund ไปหมดละนะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หุ้นมัน คงต้องใช้ระยะเวลาในการเซ็ตตัวนะครับ
อืมต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะแต่ไม่น่าต่ำจองใช่ไหม
ครับผมครับ ใช่เพราะภาพภาพรวมเนี่ยคือถ้าเราดูภาพรวม
ค่ะ
แนวโน้มสามสิบนาทีจะเห็นว่า เล่นต่ำกว่าเฉลี่ยมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าก็ยังปรับ
อืมอืมอืม
position ในขาของการขายอยู่นะครับยังไม่มีสัญญาณปรับตัวเป็นซื้อครับผมครับ
ตายละ คนที่มีจองไว้ล่ะสิบแปดบาท
ก็ก็กำไรกันอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะมองยาวไปเลยหรือว่ายังไงหรือจะล็อกกำไรนี่เพราะว่า ในเชิงเทคนิคเราเราเคยคุยไปแล้วว่า ควรจะวาง position กันยังไงนะครับ
อืมอืม
หลุดตรงไหนล็อกกำไรอะไรเนี่ยเคยคุยไปแล้วนะสำหรับ โออาร์
ค่ะค่ะเออโบกไหนให้
ครับผม ครับ
โอ อาร์ สามสิบบาทเออมีนักลงทุนฝากถาม
เออเดี๋ยวต้องไปถาม <laughs> ผมพูดอาจจะไม่เหมาะเนาะครับผมครับ
ได้ได้
อันนี้ผมเรียกว่าเป็น consensus แล้วกันครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปตามดูใน
ครับ ครับ
consensus ของตลาดแล้วกันเนาะนักลงทุนเขามีแจ้งอยู่
ครับผม
อ่ะทีนี้ในส่วนของภาพตลาดเองค่ะคุณเอสเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหต้องบอกว่าเซ็ตดีที่ผมคิดนะแข็งแรงมากนะครับ คือเราเนี่ยไม่ปรับเลยนะครับเมื่อเช้าลงไปแค่แค่สิบจุดเองอะถ้าเรียกว่าสิบจุดคือเรียกว่าไม่ปรับเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเลย
อืม
นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับ พอสมควรแต่ว่าช่วงท้ายๆตลาดเนี่ย bond yield อเมริกาก็เริ่มดีดขึ้นมาเล็กๆนะนะครับ ดีดขึ้นมาแถวๆบริเวณ หนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เร่งไปถึง หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเร่งขึ้นไปนี่ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดตัว bond yield มันเกิดไปแกว่งในกรอบ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า จริง อันนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เราคงต้องตามดูมอนิเตอร์ดูนะครับ แต่ถ้านิ่งตลาดต้องบอกว่า เอ่อ ประคอง position กันได้ค่อนข้างดีนะครับ พวก High พี อี นะครับ ก็ถูก take ถูกกดดัน จริงๆนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพวกหุ้น The Laggard เองเนี่ย สลับมาช่วยประคองตลาดได้เยอะนะครับ พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็น อย่างตัว ซี พี โอ เอ่ยนะครับ ตัว ซี พี เอฟ เอ่ยนะครับ ก็ขยับขึ้นมาช่วยๆประคองตลาดกันเล็กๆนะครับ โรงพยาบาลพวกเนี้ยนะครับ
อืม
The Laggard หลายตัวก็ประคอง แล้วหุ้นตัวกลางตัวเล็กหลายๆตัวก็ต้องบอกว่า perform ค่อนข้างดีนะครับ ในวันนี้ก็ช่วยทำให้ตลาดหุ้นไทยยัง ยืนในแดนบวกได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามองข้ามไปพรุ่งนี้ก็ ถ้าเรายืน หนึ่งพันห้าร้อย ได้โมเมนตัมก็จะเป็น บวกเล็กๆในวันนี้นะครับ ก็จะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ วันพรุ่งนี้แนวรับก็จะเป็นแค่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ แต่ถ้าวันนี้เราปิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กรอบดัชนีเนี่ย วันพรุ่งนี้เป็นเทรดแค่ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วข้างล่างจะเป็น หนึ่งสี่แปดศูนย์ ครับผม อันนี้ก็ดูดูแท่งๆปิดไว้นะครับสำหรับตัว
อืม
กรอบดัชนีว่าจะอยู่ในกรอบไหนครับผม
ก็เป็นเด้งๆกันอยู่นะคะในช่วงนี้ค่ะ
ใช่ ก็จะเห็นว่าเงินก็สวิชมาเล่น ตัวกลางนะครับ ตัว ตัวกลางตัวเล็กกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ครับผม
ค่ะ อ่าทีนี้ข้อมูลส่งท้ายวันก็คือเรื่องราวของหุ้นคุณเอสหกตัวใช่ไหมคะในเดือนมีนาคม
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมพูดกรอบแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ จะได้ไม่
ค่ะจ้ะเชิญเลยอ่ะ
รบกวนนักวิเคราะห์ท่านอื่นด้วย
ได้ค่ะ
ก็ ซี พี เอฟ นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบที่มองใน ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็แนวต้านหนึ่งบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้า จะต้องเบรกให้ได้ ถ้าเบรกได้เป็นขึ้นนะครับ สำหรับ ซี พีเอฟ
ค่ะ
นะครับ ตัว อิชิ นะครับ อิชิ
อ่า
เนี่ยเป็น เปิด gap โดดขึ้นมาแล้วก็ลงมาปิด gap นะครับ แล้วก็ดึง position ขึ้นไปนะครับ คือวันนี้ถ้าปิดตั้งแต่ สิบสามบาทสามสิบ ขึ้นไปถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ราคาหุ้นก็ขึ้นไปชนเต็มมูลค่าเราที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่านักวิเคราะห์เราจะมีการ
ค่ะ
ปรับมุมมองไงบ้าง แต่ภาพเทคนิคเองเนี่ยนะครับ หุ้นไม่ควรนะครับ ไม่ควรย่อลงมาต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ ครับผม
ค่ะ
ซัปเป้นะครับ เป้ก็เมื่อเช้าเราปรับมูลค่าพื้นฐานไป
โอ้โหขึ้นมาบาทหนึ่งเนาะ
สามสิบเอ็ดบาท สิบตังค์นะครับก็ ในแง่โมเมนตัมเองนะครับซัปเป้เองนะครับถ้าเบรกคือเขามีแนวต้านนะครับบริเวณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับคือถ้าเบรก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ได้ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น bullish trend นะครับที่อาจจะไปถึงบริเวณ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบ ได้ก็ดูตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็ไม่ควรย่อหลุดนะครับไอ้กรอบหลักคือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับส่วนแนวรับทั่วไปอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนตัว ฮาน่านะครับก็เป็นตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ดึงขึ้นมา ต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วถือว่า performance ไม่ค่อยดีแต่ว่า
โอ้บวกดีเนาะ
ภาพ earning เนี่ยดีอย่างที่เราคิดจริงๆนะครับแล้วก็เงินบาทอ่อนค่าเล็กๆก็เป็นปัจจัยบวกต่อเขา โมเมนตัม earning ยังดีต่อใน คิว หนึ่ง นะครับเราปรับมูลค่าพื้นฐานเป็นหกสิบสามบาทสำหรับตัว ฮาน่า นะครับ ออกบทวิเคราะห์เมื่อเช้าวันนี้ก็ ถ้าวันนี้ยืนแถวๆเนี่ยนะครับ ห้าสิบสองจุดสองห้า ได้เนี่ย ห้าสิบสองบาทขึ้นมาแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนตัมที่พรุ่งนี้น่าจะไปต่อนะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะครับเป็นกรอบแนวต้านระยะสั้นก่อนครับผม
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรวินิไทยเนาะนะครับ วินิไทยก็อยู่ในกรอบนะครับ สามสิบสี่จุดห้า กับ สามสิบสอง นะครับเป็นกรอบนี้ เอ่อถ้าเบรก สามสิบห้าจุดสองห้า ได้เป็นขึ้นนะครับผมครับ
ค่ะ
ครบแล้วนะพี่มนอืม
ครบแล้วนะหกตัวนะคะ
แล้วเหลือซี พี โอ ลืมไปลืมพูดซีพีโอ
อ๋อซี พีอาร์ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ ซี พี โอ เมื่อเช้าบวกโอ้ตอนนี้เริ่มย่อลงมานิดนึงนะครับเอาไปยังบวกอยู่นะแต่ว่า
ค่ะ
candle เป็นแท่งแดงนะครับ ซี พี โอ เนี่ยนะครับถ้าผ่านบริเวณ หกสิบจุดเจ็ดห้า ได้ก็ ดูแนวต้านกรอบบริเวณ หกสิบสอง หกสิบสองจุดห้า นะครับแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทครับผม
อืม
ครับผม
ก็ครบหกตัวต่อเนื่องเนาะแต่ฮาน่ามาแรงนะเนี่ยเกือบสองบาทเลยนะตั้งแต่ช่วงเช้าแนวรับสี่แปดสี่เก้าพอดีเนาะ
อืมครับคือถ้ามองว่าเขา ย่อลงไปติดลบด้วยก็ต้องมองว่าขึ้นค่อนข้างแรงเลยครับผมครับ
ค่ะ ถือต่อไปนะฮาน่า
ครับผม
ค่ะส่วนซีรีส์ X และ H H
ครับ
S ห้าศูนย์
เอสสองหนึ่งก็ดูเนี่ยครับสามหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเบรกสามหนึ่งได้แล้วยืนก็แสดงว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีแก็ปไปต่อนะครับก็จะดูแนวต้านถัดไปที่เรน เอ่อเก้าสี่ศูนย์นะครับกับเก้าสี่เก้านะครับแต่กรณีปิดต่ำกว่าก็ยังมองเป็น อาจจะพักตัวลงมาแถวๆเก้าสองหนึ่งนะครับสรุปเก้าสองหนึ่งก็บริเวณเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอยู่ในกรอบนี้ครับผม
ค่ะส่วนทองคำก็เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ครับพี่ทองคำเหมือนเดิมเลยครับเหมือนภาคเช้าครับผม
อ่า โอเคก็หมายความว่าทองคำรอยย่อลองตรงแถวโซนตั้งล่าง
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเหรียญ อ่ะข้างบนแนวต้านก็ตรงแถวนี้เลยเนาะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับพี่
ขอบคุณค่ะคุณเอสขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะก็เป็นการพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะในช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ส่วนรายละเอียดอื่นปัจจัยต่างๆที่ทางรายการ Business Line and Life เองเราได้มอนิเตอร์ให้กับนักทุนผ่านช่องทางแฟนเพจ Business Line and Life แล้วก็ผ่านช่องทาง YouTube นั่นเองที่นักทุนสามารถไปดู รีรันได้ ในช่วงแต่ละช่วงนะคะตลอดทั้งวันนะคะก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับนักทุนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูล